กราบสวัสดีคนไทยที่มาดูวันนี้กันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม FORDDE นะครับก็ในวันนี้ก็จะมาสอนตัดคลิปนะครับผมกับท่าขั้นไม่ใช่ท่าขั้นท่าใหม่นะครับท่าแรปแรปโยโย่เออนั่นแหละเนาะไม่ใช่ท่าขั้นนะเออพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะก็จะเป็นการซูมเปลี่ยนชุดนะครับผมก็ตามต้นคลิปที่ให้ดูเลยนะครับก็ประมาณนั้นนะครับก็ตัดในแอป CapCut นะครับผมหรือแอปจีนก็ได้นะใครตัดแอปไหนสะดวกก็ตัดแอปนั้นนะเออนะโอเคนะครับผมขั้นตอนก็ไม่มีอะไรยากนะครับอันดับแรกก็ให้ท่านผู้ชมนั้นไปอัดคลิปเต้นมานะครับตอนนี้ผมก็ไปอัดมานะครับผมอัดมาตอนเต้นนะนี่ก็คือตอนที่เรายังไม่เปลี่ยนชุดนะครับตอนที่เรายังเป็นชุดกากๆชุดไก่ๆเออนั่นแหละเออจะพูดยังไงดี <laughs> แล้วก็เปลี่ยนชุดที่เราชอบนะครับผมนะนี่ก็คือผมเปลี่ยนผมอัดผิดไงที่จริงมันควรจะเป็นชุดนี้ก่อนใช่ไหมแต่มันก็อัดได้มันตัดต่อเอาก็ได้นะครับเลื่อนอันดับตัดต่อไปอ่ะเราเลื่อนมาตัดเลยนะครับผมตัดออกเลยฉากที่เราไม่ต้องการเราก็ตัดออกฉากนี้จะเป็นฉากเต้นเราก็ตัดเอาเฉพาะฉากเต้นนะครับผมประมาณนี้แล้วก็กดแช่ที่วิดีโอแล้วก็เลื่อนมาด้านหน้านะครับผมจะเป็นการเปลี่ยน layer กันนะครับผมจะพยายามอ่ะผมจะพยายามและสอนให้เข้าใจเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับให้เราเนี่ยเลื่อนเลื่อนมาเนี่ยจะเป็น layer แรกอยู่ให้เราเลื่อนมาตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นฉากที่แบบตอนที่มันอะไรแบบยกยกมือนะครับผมตอนที่มันยกขึ้นนี่ฉากนี้ดูที่มือนะครับประมาณนี้ให้เรากดตัดไปก่อนแล้วก็กดลบด้านหลังออกเลยนะครับผมอยู่ด้านขวามือนะกดลบไปอ่ะก็จะเหลือคลิปนี้แล้วก็คลิปนี้นะครับผมคลิปนี้ให้เราเลื่อนมาหาฉากที่มันยกมืออ่ะผมเรียกง่ายๆว่าตอนยกมือนะกดตัดแล้วก็ลบด้านซ้ายมือออกนะครับผมอ่ะก็มาดูว่ามันเข้ากันไหมนะครับผมก่อนที่เราจะจะตัดนะถ้าเราอยากให้คลิปมันเท่ากันเราก็ซูมคลิปก่อนนะครับค่อยมาตัดทีหลังนะเราก็ต้องซูมคลิปก่อนนะครับโอเคตอนนี้ยกมือขึ้นประมาณนี้นะครับผมถ้าเราอยากให้เห็นชัดๆเราก็ขยาย layer ด้านล่างออกนะครับก็จะเห็นชัดขึ้นนะครับผมก็ดูตอนนี้กำลังจะกำลังจะยกมืออ่ะก็เข้ากันพอดีเลยนะครับผมโอเคนะผมขั้นตอนต่อไปเราทำการเพิ่มเสียงเพลงก่อนนะครับว่ามันตรงกับจุด beat ที่เราจะตัดไหมก็กดเพิ่มการสร้างเสียงเลยนะครับผมแยกออกแล้วนะครับหรือใครมีเพลงก็ใส่เป็นเสียงเพลงได้หรือใครไม่มีก็ใส่ใครที่มีวิดีโอก็แยกเสียงเพลงออกนะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ทำการเพิ่มเสียงเพลงมาที่เรียบร้อยแล้วเราก็กดดูเลยนะครับแต่ท่านผู้ชมจะไม่ได้ยินเสียงเพลงนะเพราะว่าผมใส่หูฟังถ้าให้ได้ยินไปเอ้ยก็ก็ตัดออกอยู่ดีอะลิขสิทธิ์อะลิขสิทธิ์เขาแรงอะเขาจะกัดผมอะ <laughs> โอเคนะครับผมนะ อ่ามันจะหยุดจุดนี้พอดีเลยของผมนี่อยู่จุดนี้พอดีเลยนะครับผมนี่จุดนี้เลยก็เป็นเสียงเป็นเสียงเบสขึ้น นะครับผม เช่นไรเช่นไรอยู่ตรงนี้นะครับผมเพลงที่ใช้ตัดเพลงที่ผมใช้ตัดก็คือเพลงอ่าช่วยกอดฉันทีนะครับเดี๋ยวผมหรือใครอยากได้อะหาโหลดเอาไม่ทิ้งลิงก์ให้หรอก <laughs> นะไปหาโหลดเอานะครับผม โอเคเมื่อเราได้อย่างนี้แล้วแล้วเรารู้ว่ามันตรงแล้วให้เราลบ ลบลบลบเสียงเพลงออกก่อนนะครับผมแล้วก็ลบคลิปด้านหน้าออกนะครับด้านซ้ายมือแล้วเราก็กดบันทึกไปเลยนะครับผม โอเคนะครับเมื่อเรากดบันทึกเสร็จเรียบร้อยให้เรากดย้อนกลับด้านซ้ายมือบนนะครับผมอย่ากดเสร็จสิ้นนะ เดี๋ยวเด้งออกนะครับผมแล้วเรากดย้อนกลับนะครับผมอยู่ตรงกลางนะครับผมนะที่เห็นอยู่ตัวตัวย้อนกลับ โอเคย้อนให้ครบเลยนะครับผมย้อนให้ครบจนถึงเพลงเลยนะ โอเคหลังจากนั้นให้เรากดออกไป slow เลยนะครับใครจะใช้แอปไหนก็ได้นะครับแต่ทำการ slow คลิปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดเข้ามาที่โปรเจกต์ที่เราค้างไว้เลยนะครับผมที่เราตัดค้างไว้นั่นเองแล้วเราก็กดบวกเพิ่มคลิปวิดีโอที่เรา slow มาเลยนะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ทำการอ่าเพิ่มคลิปที่เรา slow มาที่เรียบร้อยแล้วเราก็กดลบคลิปที่ยังไม่ slow ออกเลยนะครับผมแล้วก็จะเหลือคลิปด้าน คลิปที่เรายังไม่แต่งตัวแล้วก็ คลิปที่เราแต่งตัวที่เรียบร้อยแล้วก็ slow ได้นะครับผมโอเคเราก็มาดูว่ามันตรงกันไหมก็กดดูเลยนะว่าเสียงมันตรงกันไหม ก็จะประมาณนี้นะครับ คือนี่คลิปจะไม่เท่ากัน ฮะ ไม่เป็นไรครับคือไอตัวหลังมันไม่จำเป็นต้องเข้าเท่ากันเป๊ะๆก็ได้นะครับเพราะเราจะทำการซูมวิดีโออยู่นั่นเอง โอเคนะครับผมขั้นตอนต่อไป เราก็กดไปที่วิดีโอด้านหลังเลยนะครับผมก็สอนซูมเลยนะ โอเคก็กด mark จุดนะครับผมอ่า mark จุดก่อนเลย mark จุดปุ๊บ mark จุดให้คลิปมันอยู่นิ่งก่อนนะครับผมแล้วเราก็เลื่อนเดี๋ยวซูมซูมออกเพื่อให้มันตัดง่ายขึ้น จะอยู่ประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็คือแบบเสียงเบสจบพอดีนะครับอันนี้คือเสียงเบสผลจบอยู่ตรงนี้พอดีเราก็ทำการ mark นะครับใครอยากให้ซูมเร็วซูมช้าก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับซูมช้าก็หยับออกมาซูมเร็วก็หยับแบบนี้นะครับทำแบบนี้เลยนะ โอเคนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราเลื่อนมาที่ตัวนี้ นะครับผมอ่าอ่าตัว mark ตัวที่สองนะครับผม แล้วก็กดซูม ซูมไปที่หน้าตัวละครเรานะครับผม อาจจะอยู่ประมาณนี้นะครับผม แต่นี่อย่ามาอย่ามาอย่ามาแบบนี้เลยนะครับผม ตอนนี้มันก็ยัง เป็นซูมแบบยังไงวะแบบไม่มีมิติใช่ปะแบบ เฉยๆนะครับผม ให้เรามาเพิ่มกราฟนะครับผมก็คือเราต้องอัปเดตก่อนเลยนะกดไปที่วิดีโอหนึ่งครั้งนะครับ กดที่โปรเจกต์หนึ่งครั้งนะครับ อ่า แล้วเราก็ เลือกกราฟนะครับผม อยู่ด้านขวามือสุดนะครับผม ก็ถ้าใครอัปเดตมันก็จะขึ้นนะครับ มันก็จะมีให้เราปรับกราฟ หรือให้เราเลือก อ่า ส่วนผมจะเลือกนะครับผม หรือท่านผู้ชมมีกราฟแบบนี้ที่เราต้องการเราก็เอาตามนั้นเลยนะครับ คือผมจะเอาออกช้าๆนะครับ เนี่ยอ่านดูจะมีออกอยู่นะ จะมีให้อ่านอยู่นะครับผมอ่าออกช้าๆกดไป จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม กดย้อนออกออกมาก่อน เรากดเพิ่มเอฟเฟกต์ไปหนึ่งครั้งนะครับผม เพิ่มเอฟเฟกต์ เพิ่มเอฟเฟกต์วิดีโอนะครับผม จะเป็นรูปไม้กระทานะครับผมกดมา แล้วก็เราก็เลื่อนหาคำว่าพื้นฐานนะครับ ต่อนั้นเลื่อนลงมาหาคำว่าเขย่านะครับ กดไป โอเค แล้วเราก็เลื่อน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 มา ทำให้คลิปเขย่ามันแบบไม่สามารถเลื่อนไปต่อได้แล้วนะครับ เลื่อนกลับมา อ่า ก็นี่ก็ไม่สามารถเลื่อนไปต่อได้แล้ว ให้เราทำการกดแช่ที่เอฟเฟกต์แล้วก็เลื่อนมาให้มันหยุดกึ่งกลางสองคลิปนี้นะครับ กดปรับแก้นะครับ ปรับแก้ให้เหลือ ยี่สิบ ทั้งความเข้มแล้วก็ความเร็วนะครับผม หรือใครไม่ปรับก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะครับผม ยี่สิบถ้วนๆนะครับ โอเค ไม่ได้อย่างนี้ ก็ดู มันจะเป็นแบบ กระตุกนะครับผม ไม่ใช่กระตุกอะแบบเขย่าเขย่าก่อนซูม ปึ๊บ แบบนี้นะครับผม อ่า ขั้นตอนต่อไป เรากดไปที่เอฟเฟกต์หนึ่งครั้ง กดคัดลอกเลยนะครับผม กดแช่แล้วก็กดเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผม กดไปที่วิดีโอกดไม่ใช่กดไปที่วิดีโอกดไปที่เอฟเฟกต์หนึ่งครั้งนะครับ กดแทนที่เอฟเฟกต์นะครับผม อ่าอันนี้ค่อยไม่เสียเวลานะครับ แล้วก็หาเอียงเบอร์นะครับผม หรือจะเอาเบอร์แบบไหนก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยแต่ผมเอาเอียงเบอร์นะครับผม ประมาณนี้ ก็ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ คือใครแบบพี่ครับทำไมมันเรียกอะไรแบบมันเขย่าไม่แรงพอครับ ก็ปรับนะครับผม ปรับความเข้มนะ อ่าสัก สักสี่สิบ แรงเกินไปเปล่า อ่า ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาปรับความละมุน เออ อันนี้คือท่านผู้ชมหาดูจากช่องอื่นก็ได้นะครับ คือ การที่ผมปรับเนี่ยผมปรับตามความชอบตัวเองนะ ท่านผู้ชมไม่ชอบอาจจะไม่ชอบหรือชอบก็ไม่รู้ด้วยนะครับ โอเคนะใครชอบแบบไหนก็ปรับแบบนั้นเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็มาปรับกันเลย โอเคนะท่านผู้ชมนะ เราก็กดไปที่ภาพเคลื่อนไหว เออภาพซ้อนนะครับไม่ใช่ภาพ <laughs> กดไปที่ภาพซ้อนนะครับ กดเพิ่ม overlay กด stock video เออเออโทษครับ มันช้ากว่าเสียงพูดอ่ะเออขอโทษด้วยแล้วกันเออ แล้วก็กดไปที่ stock video แล้วก็กดเพิ่มภาพสีดำมาหนึ่งภาพนะครับผม ก็ใครยังไม่ดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลดไปนะ นะ อันนี้ก็คือตามความชอบผมเลยนะ ใครแบบพี่ครับผมไม่ชอบนู่นนี่นี่นั่นไปดูคลิปอื่นแล้วมาปรับตามเอานะ <laughs> กดไปที่ overlay นะครับผม ปรับความจาง ความจางเอาไว้แค่ไหนท่านผู้ชมชอบแบบไหนก็ปรับตามนั้นนะครับผม เอาแค่สี่สิบพอนะครับผม ความเข้มไม่ใช่ความจาง เออ ก็เลื่อนออกมาให้มันเท่าคลิปวิดีโอของเราเอ้ย เท่าเพลงดีไม่ใช่เข้าคลิปเท่าเพลง โอเคก็กดตัดคลิปด้านบนออกแล้วก็ลบออกด้วยนะครับให้มันเท่าเพลงนะมันค่อยไม่แบบเปลืองพื้นที่นะโอเคก็จะได้ประมาณนี้นะครับขั้นตอนต่อไปก็เป็นการ เพิ่มเอฟเฟกต์นะครับผมกดเพิ่มเอฟเฟกต์ไปหนึ่งครั้งกดเพิ่มเอฟเฟกต์ เพิ่มเอฟเฟกต์วิดีโอ หาคำว่านุ่มนวลก็อยู่ด้านบนที่สามนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม อีนุ่มนวลนุ่มนวลอันนี้ผมปกติผมเห็นเขาสอนปรับเขาจะใช้แค่สองแต่ผมใช้แค่หนึ่งอ้าวอยากแหกอะมีปัญหาอะไร <laughs> โอเคนะผมหลังจากนั้น หลังจากนั้นเราก็มาปรับสีนะครับหรือใครไม่ปรับก็ได้นะจะเป็นปรับแก้นะครับผมเนี่ยเนี่ยตัวนี้ปรับแก้ด้านขวามือสุดเลื่อนมา นี่ความชัดนะใครไม่ใครปรับชัดแบบไหนก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแต่ผมแนะนำเป็นที่สามสิบนะครับถ้าโทรศัพท์ใครมันเออเออเหมือนผมนะ <laughs> แต่ไม่ที่สามสิบนะครับผมโอเคนะความสว่างเนี่ยท่านผู้ชมก็แล้วแต่เลยนะ ใครชอบมืดก็ปรับมืดใครชอบสว่างก็ปรับสว่างนะครับผมแต่ผมจะปรับที่ลบสิบ ไอ contrast เนี่ยก็ปรับที่สิบนะครับผมโอเคนะครับเราอิ่มสีเนี่ยปรับห้าปรับห้าก็พอ นะ ประมาณนี้นะครับหรือใครไม่ปรับก็ได้นะใครชอบแบบไหนก็ไม่ต้องใครใครชอบแบบไหนก็ปรับแบบนั้นไม่ใช่ใครชอบแบบไหนไม่ต้องปรับเออพูดดิอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคนะครับเราก็ข้ามมาเลยนะครับผมเนี่ย ความคมชัดนี่ก็ปรับแล้วใช่ไหมไฮไลท์ปรับไม่ไฮไลท์ปรับเพิ่มห้าสิบอะไรอย่างนี้นะครับหรือใครจะปรับลบก็ได้แล้วแต่เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะก็เลื่อนเราก็เลื่อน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 เอฟเฟกต์ให้มัน เต็มคลิปของเรานะเลื่อนพูดอะไรเริ่มไม่คล่อง <laughs> เริ่มจะง่วงแล้วอัดคลิปก็ว่าจะดึกๆเนี่ยแหละเนาะท้อเลย ประมาณนี้นะครับผม หรือใครมันแหลกเราถ้าใครมันแหลกอ่ะถ้าคลิปใครมันแหลกเราก็กดดูกดขยายภาพเพื่อดูนะครับอยู่ด้าน ขวามือตรงกลางนะครับจะเป็นรูปขยายกดไปหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะสามารถดูคลิปแบบเต็มๆแล้วไม่แหลกได้นะครับผมหรือถ้าแหลกก็จะแหลกน้อยกว่าที่เราไปดูที่ตอนที่เราตัดนะครับผม ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะใครเนี่ยนี่คือผมปรับไม่ใช่ปรับนี่คือผมชอบแบบนี้นะครับโทนของผมนะใครไม่ชอบก็ ก็ก็ก็หาปรับเอาเองอะ <laughs> โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่จากช่อง FORDDE นะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย